ตอนนี้ก็เข้าเขตอุทยานแห่งชาติ Grand Canyon แล้วนะคะ เราก็ซื้อตั๋ว เข้าอุทยาน สามสิบ เหรียญ ใช้ได้เจ็ดวันนี่
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันเนี่ยปาชี้สิเนี่ยเขาก็ พี เอ็น ดี ซี ติดไว้ที่หน้ารถ
แพงเนาะ
<laughs> มาถึง Grand Canyon แล้วนะคะ เด็กจิ๋วหลับ หนาวเย็นน่ะ เขาบอก เดี๋ยวนะเอาเสื้อแจ็คเก็ตก่อน คือมันลมมันเย็นน่ะ ตอนนี้เหมือนแดดมันเข้าเมฆไปด้วยอะค่ะ ใส่เสื้อกันหนาวด่วน <laughs> ทีแรกยังร้อนจี๋อยู่เลยอะ น้องมินเขาหลับอยู่นะคะ เอาไป เราจุดแรกนี้นะ เราจะไปที่ Mother View Point ไปดูแคนยอนกัน
ตื่นยังคะเด็กจิ๋ว
ตื่นแล้วค่ะ เพิ่มพลังด้วยหมากฝรั่งตัดเลยลูก อย่าเยอะมากเดี๋ยวเต็มปาก นี่น้องพิมพ์ดูดิตรงนู้นมีคนยืน โอ้โห เขายืนออกไปริมเลยนะ หวาดเสียวมากเลยป้า มันจะเสียวถ้าเกิดลมมาแรงๆเขาจะร่วงลงไปไหมอะ น่ากลัวไปนิดนี่ไงมีคนออกไปแล้วตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
เขาห้ามออกป่ะครับ
คือเราคิดว่ามันอันตรายเกินไปนะ เขาถึงได้ทำรั้วกั้นเนี่ย มีสาวน้อยคนนี้ออกไปด้วยป้าดูดิ เขาเดินออกไปตรงนี้ เนี่ย เขาจะไปยืนตรงริม อันนู้นก็เหมือนกันเราว่าเขาปีนลงไปเองเห็นไหมเนี่ยพยายามปีนกลับใหญ่เลย
เนาะ
อืม น้องบีมดูดิเห็นไหม
ท่านผู้ชมดูสองคนนั้นสิครับ
น่ากลัวมากเลยนะลูกนะ
ใจกล้ามาก
ใจกล้ามากใช่ ออกไปได้ไง คือหินมันก็ลื่นๆนะ แล้วถ้าคนนี้สไลด์ตกพรืดกันไปหมดเนี่ย
แค่เห็นยังเสียวขาเลยนะ
ใช่ มันจะลายไปประมาทกับชีวิตเกินไหมอะแม่ว่า แต่เราไปตรงนู้นกันนะป่ะ ป่ะพิมพ์เดินไป อันนี้มันเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะลูก เขาก็จะดูกระรอก เราจะให้เขาดูวิว <laughs> เขาจะดูกระรอก เห็นกระรอกไหมคะป๊าป๊า อุ้ยมันจับมือได้ด้วย จับมือด้วยอะ
ข้างล่างมีน้ำไหมครับมน
มันจะมี Colorado River อยู่
แต่มองไม่เห็นนะครับ
เส้นหนึ่งอ่ะบางจุดจะเห็น แต่จุดนี้ไม่เห็น
ตรงนี้สวยไหมครับเด็กจิ๋ว
เจอไหมคะลูก
สวยค่ะ
นี่เห็นไปไหมลึกไปข้างล่างเลยนะลูก
ลึกมากอ่ะ อันนี้มันเกิดจากแผ่นดินแบบยกตัวหรือทรุดตัวสักอย่างใช่ไหมคะ ไปอีกจุดชมวิวอันนึงเรียกว่า Desert View นะคะ
แย่แล้วคุณแม่
เขาหนาว
มากอดป้ากันลูกมา เขียนหนังสือถึงเซเลเทียเหรอฮะ
ใช่เขาเขียนจดหมายถึงเซเลสเทียแล้วเขาเลยถือติดมาด้วย
วิ่งไปไหนครับมึง
<laughs> ไปส่องแดด ไปอาบแดด ไปตรงนู้นมีแดดเยอะเลยป่ะเร็ว นี่เป็น Watch Tower นะคะ ชื่อจริงๆคือ Mary Colter Desert View Watch Tower คือเมื่อก่อนแล้วเป็นเหมือนหอนาฬิกาไง แต่ตอนนี้แม่จำได้ว่ามันเป็นเหมือนร้านอาหารกับขายของที่ระลึกตรงนั้นนะ ไม่แน่ใจ คราวที่แล้วมามันเป็นอย่างนั้น
คือร้านขายของที่ระลึกนะคะ จะมีกำเนิดมาจาก
ว่า อะไรคะ
ลาตกเหวลึก ลาลึก ลาตกเหวลึก ป๊าป๊าเป็นคนตั้งให้
ไปไป ไม่ไหวนะ
มุกนี้ไม่ไหวเลย
มุกนี้ไม่ไหวค่ะ ไม่ผ่านค่ะ เห็นแม่น้ำยังคะ
ยังค่ะ
นี่ไงแม่ชี้ดูป้าเห็นแม่น้ำยัง
ไหน
เนี่ยแม่น้ำโคโลราโดไง นี่ไง
อ๋อไอ้สีฟ้าฟ้าตรงนู้นใช่ไหมคะ
เนี่ยมันจะวิ่งมานี่ไปนู่นเลยลูก อันนี้เข้ามาในหอคอยแล้วนะคะ ก็จะไม่หนาว เพราะมีกระจกปิดรอบด้าน ข้างนู้นก็เป็นร้านของที่ระลึกค่ะตรงนี้เขาชื่อว่า Desert View เพราะว่าเป็นมองไปแล้วเห็นวิวทะเลทรายกว้างไกลอยู่ด้านโน้นนะคะ แคนยอนอยู่ทางซ้ายนี่เห็นแม่น้ำด้วยเห็นไหมคะเนี่ยตอนนี้นะคะก็ออกมาจาก Grand Canyon แล้ว วิวข้างทางสวยมากเลย มันเป็นเหมือนทุ่งหญ้าเนาะแล้วมันเป็นแคนยอนกระดึบกระดึบลงไปอ่ะ ร้านข้างทางนี้ก็จะเป็นขายพวก เอ่อ buffalo jerky อ่ะ เป็นแบบเนื้อวัวตากแห้งแล้วก็ของที่ระลึกของอินเดียนแดง มีพวกหม้อชามลำไหอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เครื่อง pottery นี่มาถึง Horseshoe Bend แล้วนะคะ ก็เป็นโค้งน้ำรูปเกือกม้าของแม่น้ำโคโลราโด แสงหมดแล้ว